ครับพี่ เดี๋ยวโอนให้เลยครับผม โอเคมีเรื่องจะระบายนิดนึงเฮ้ยลืมเฮียลืม คนเข้ามาดูก่อนแล้วกัน เฮียเอ้ยวันนี้แม่งกูไม่น่าเลยเฮียออกไปเปียกฟรีเลยเฮียมันอยากระระบายมากเลยนะเรื่องเนี้ย วันนี้แม่งมีแต่เรื่องสวยๆไปเฮีย พูดถึง เออเลขที่ สวัสดีครับ โหเฮียวันนี้แม่งไม่น่าเลยแม่งกูไม่น่าเลย ก็คือจะเล่าเรื่องคร่าวๆคือแบบ จะออกไปเอาตังค์เลยค่าแรงนะ คือขี่ออกไปแล้ว ถ้าใครอยู่โคราชก็จะรู้ดีว่าไอ้แถวเส้นหัวทะเลนี่มัน มันน้ำมันท่วมบ่อยมากเลยนะพูดถึงมันมันจัดการไม่ไม่จบสักทีอ่ะ เออ แล้วคือกูออกไปเปียกฟรีไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้ต่อไงรถแค่มีโอ ถ้าเอามีโอฝืนไปต่อไปเนี่ย พัง ไม่ใช่รถกูด้วยไอ้เหี้ยโดนบอลอีกโอ้ ถนนมิตรภาพหนองคาย ซอยข้างโรงเรียนเทศบาลสี่ เขียนอย่างนี้เลยพี่ ผมไม่ได้สั่งของนานแล้วแบบนี้ <laughs> มีแต่ขายออกไป <laughs> เอเนี่ยแหละก็จะออกไปเอาตังค่าแรงที่ทำโรงงาน ไอ้โรงงานคัดแยกพัสดุนะครับ แม่บอกงานสนุกดี เออแม่บอกงานสนุกดี มีเพื่อนเยอะแม่บอกไง เป็นไงมีเพื่อนเยอะมันก็เยอะเยอะคนเยอะจริงห้าสิบคนได้มั้ง เจ้านายก็มีเยอะอยู่เจ้านายนี่จ้องแบบเห็นเราแบบ นิ่งไม่ได้ต้องเดินมา เรื่องปกติเขาเลยเนาะพูดถึงอะ แต่พูดถึงมันก็ ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกไอ้งานโรงงานแนวๆนี้ ก็อยากลองดูอะความห้าว ความอยากลองอะไรแบบใหม่ๆอะช่วงเนี้ย นะ ผู้ผมว่าทุกคนก็น่าจะนอนกันแล้วแหละ เวลานี้ เออแล้วผมไม่ได้มาไลฟ์สดอะไรเงี้ยนานเลยมั้ง วันนี้เลยอยากมาระบายไงมันมีเรื่อง เรื่องแบบให้คุณคิดอะ <laughs> ได้คุณคิดไอ้กูขี่ไปหัวทะเล แล้วกูกลับมาเปียกฟรี เดี๋ยวลองวัดระยะดิหัวทะเลอย่างนี้ไปหัวทะเลเท่าไหร่วะ มันอาจจะดูเหมือนอ่ะมันไม่ไกลหรอก มันไม่ไกลใช่มันไม่ไกลแต่ทางมันไปอ่ะ แต่ทางที่มันจะไปอ่ะผมไปประมาณกี่โลวะ มันไม่ไกลหรอกนะ ผมว่า ในบัสเซเว่นกู หกกิโล แต่เป็นหกกิโลที่แม่งโคตรไกลที่สุดในชีวิตกูเลยกูว่า ทางขับฝนก็ลง ถนนโคราชก็ นั่นแหละ อย่างที่รู้ๆกัน อืม แล้วนี้ไปทางทุ่งทะเล ช่วยพี่ เอ้ย ช่วยกูไว้ แม่งไม่งั้นตาย ไอ้น้องสองคนนั้นแม่งก็ไปถึงโรงงาน แม่งกี่กิโลวะ บุญถาวรถัดไปอีก โอ้ยเฮียแม่งโคตรไกล ไอ้เฮียนี่มันกี่กิโลวะ มันเพิ่มจุดแวะปั๊มได้ หรือแวะได้ กูโคตรสงสารไอ้น้องสองคนนั้นอะแม่ง เฮีย ยี่สิบสี่กิโลเมตร กูขี่ยี่สิบสี่กิโลเมตร ไปกลับก็ห้าสิบโล คุย เฮียถ้ากูขี่ไป โอ้ แม่งไกลว่ะ พูดถึงแม่งทำงานแม่งขี่ไปยี่สิบกิโลเมตรขึ้นนี่ไม่อยากทำแล้วนะเรื่อง อยากลองไง อยากลองอะไรใหม่ๆไง ผมว่ามันก็ดีแหละ ถ้ามันเป็นแบบว่า ตอนกลางวันหรือสถานการณ์ปกติมันดี คือแบบเรามีแรงที่จะทำงานในกลางวันนะ แต่ถ้าตกเย็นมากลางคืนมันควรเป็นเวลาพักผ่อน คราวนี้มันเป็นกะของกลางคืนเนี่ยที่ผมไปลง ผมก็คิดว่าเออแปดชั่วโมงคงไหวแล้ว วันนั้นผมก็ไม่ได้ทำงานทั้งวัน ก็อยู่เนี่ยอยู่วันๆอยู่อยู่ทำนู่นทำนี่อยู่บ้าน คราวนี้ก็เลยลองไปดู มันก็ไม่ก็ได้อยู่นะ ผมก็ฝืนจนเช้าเลย มันถึงมันจะเหนื่อยแต่ว่ามัน ยังไงอ่ะ มันเราต้องทำอ่ะ มันเริ่มไปแล้ว ไอ้น้องผมคนนั้นมันก็กลับก่อน เออ ผมก็ไม่ว่าอะไรอะไร เขาก็ไม่ค่อยว่าอะไร แต่อาจจะพูดแหละผมว่า อันนี้ จะบอกว่า กลับมาผมก็ไปทำงานกับพ่อต่อ อ่ะ ก็ ทำเบิ้ลเบิ้ลไป อืม ทำงานแถวหัวทะเลอีก ไปวนแถวหัวทะเล ช่วงนี้แม่งเป็นไรไม่รู้นะ แม่งวนเวียนอยู่แต่หัวทะเล เฮ้ยเชื่อมต่อใช้อะนะ ตอนช่วงนี้ก็วิ่งส่งของเลยล่ะ หลายอย่างทำหลายอย่างเนี่ย ช่วงนี้ ใช่ครับพี่ โทษทีครับพี่เน็ตช้า โทษทีครับพี่เน็ตช้า คือโทรศัพท์นี้แม่งก็จุ่มน้ำเลยนะ ไอตัวเสื้อกันฝนแม่ง กันฝนออกว่า ไม่ให้กันฝนเข้าตัวเรานะกันฝนออกจาก เสื้อผ้าเราเนี่ยแหละ แม่งโคตรกวนตีนเลย ก็แค่อยากระบายเนาะ แค่แบบรู้สึกว่ามัน เจอเหี้ยอะไรมานักหนาวะวันนี้ มีดคัตเตอร์สนิมขึ้นบาดนิ้วอีกไอ้เหี้ย โคตรซวยเลย เสียวเป็นบาดพยับชิบหาย ไม่ได้ล้างแผลเลยเหี้ยตายหาไหมเนี่ยกู เออประเด็นคือแบบ มันก็เสียวๆหน่อยอายุยี่สิบห้าใครเคยมาจุดนี้ก่อนนะอาจจะรู้ มันเป็นบางคนอ่ะ วันนี้ก็ทำงาน ช่วงนี้วิ่งวุ่นเลยแม่งรถก็พังเลยฮะ พูดถึงแม่ง จะบอกว่า เราก็แบบ ยังไงอะ เราก็แบบ นี่รอบตัวเราเนาะค่ากล้องเลยค่ารถเอ่ย รถนี่ไม่ใช่ผ่อนนะซ่อมนะไม่ใช่อะไรหรอก ก็คือ มันมันมันเป็นรถมือสองอะบางทีมันมาพังคาตีนเขาก็ว่าเราอะว่าเราทำพังมันเป็นรถมือสองคนมือหนึ่งมันขี่มามันผ่านอะไรมาไม่รู้ นะ แล้วมันแบบอาจจะมาแบบโทษเราหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะมาพูดแหละ เขาพูดแหละไม่ใช่เขาอาจจะหรอกเขามาพูดแหละ เหมือนเหมือนกูผิดอะตลอดทั้งเรื่องอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวันนั้นรถกูพังปุ๊บกูขึ้นรถสองแถวไอ้เหี้ย โอ้ทำให้ละขึ้นรถสองแถว แม่งแล้วก็ขึ้นรถสองแถวก็ ไม่ได้ขึ้นนานมันก็แบบ งงๆอยู่ เออก็ดูป้ายอย่างเดียวดูแบบ ไอ้เดอะมอลล์เออแค่นั้นอะ แค่นี้แหละ ไปละแค่นี้ละบ่นมากแล้วละ